จานแรกมาแล้วครับหอมฟุ้งเลย ปูนิ่มผัด
ใครสวยยกมือขึ้น
กะทิ บ้านสวนแสงไทยซีฟู้ดครับ นี่คือยอดมาละ กั้งเขาบอกต้องพริกเกลือนะ ฮะแล้วนี่ปลาอะไรครับ
อันหรือว่าหกอันนะคะ ปลากระพงค่ะ
อันนี้ปลาครับผมครับนี่ปลากระพงใช่ไหมครับปลากระพงนะครับ
ปลากระพงทอดน้ำปลา
นี่ทอดน้ำปลา
หกอันจ้ะ ทอดน้ำปลาค่ะอันเดี๋ยวเอามาให้อีกสามอัน
ทอดน้ำปลา
ข้าวมาสองจาน
มาแล้วครับมาแล้วครับ
สองจานแล้วเหรอ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
ตักข้างนี้
เราสั่ง 2 โลเลยครับนี่ครับ
ข้างนู้น ดูน่ากินจัง
เราบอกคัดไซส์นะปูม้าคัดไซส์
เนี่ยทุกวางไว้เถอะเดี๋ยวมันนั่น
ครับหอยหวาน หอยหวานครับหอยหวานหอยหวาน
กินใหญ่ยุดมีแถม ATC
ใส่ กำลังดีครับใช้ได้ อร่อย
ที่โรงพยาบาลด้วย
นี่ครับสดๆเลยฮะ
ปรากฏจิ้มเองนะน้ำหูน้ำตาไหลลึกกว่าน้องลึกกว่าน้องที่โรงพยาบาลจิ้มอีกอ่ะฉันจะบอกจิ้มเองทำไมกูจิ้มลึกนะวะ
สด ปูสดใช้ได้
ก็นั่งไหมลูกมาไปนั่งโต๊ะดีๆคนอื่นเขานั่งโต๊ะเขา
นั่งโต๊ะดีๆนั่งโต๊ะสวยๆ
นี่ป๊าป๊า
นี่ครับนี่ครับ ตั้งกระดานฮะสดมาก
สงสัยอย่างนี้พี่พงษ์จะชอบ
กะหล่ำปี ชาน้ำปลา ชิมเลย
เราก็ชอบนิ่ม
ชิมเลยชิมเลย
ๆที่บ้านทำ
ขึ้นมาร้อนๆฮะขึ้นมาร้อนๆชิมเลย
ก็ไม่อร่อย
ลุก ต้องทานร้อนๆอร่อยมาก
เราฟัง
คือผักเนี่ยกำลังสะดุ้งอยู่ยังสลดอยู่
เหรอ
ทำให้กรอบอร่อยมาก อยู่ที่ร้าน บ้านสวนแสงไทยซีฟู้ดฮะ มีไอติมเบสก็คือเป็นวานิลานะครับ แล้วก็ใส่วุ้นมะพร้าวใส่นูเทลล่า ใส่ปิโป้ ใส่นมข้น ชิม ชิม อร่อยเฮ้ อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยเพราะมีหลายรสเหลือเกินงับเข้าไปนี่มันมีทั้งนูเทลล่ามีทั้ง ปีโป้ เรื่องของเรื่องคือ นี่ ที่ลองสั่งทานเนี่ยเพราะว่า เขาขายอยู่ในร้านนี้ฮะ ช้าไปนิดนะฮะ เหลือแค่มะม่วงฮะข้าวเหนียวหมดแล้วนะครับบ้านสวนแสงไทยซีฟู้ด
เนี่ยดูสิ
ชวนชิม
รูปจะได้รูปอะไรแบบเนี้ย
น้ำดอกไม้ครับน้ำดอกไม้ครับ นี่ครับ
โอ้โหเก่งจริงๆแบบ
ชิมครับ
ยังไม่หัวครึ่งเลยนะ
โอ้หวานชื่นใจต้องชิมต้องชิมอร่อย โอ้โห เพียบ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 